ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับพบกับช่องตี้ติ๊กนะครับวันนี้นะครับผมมีรถบ้านนะสวยๆนะครับห้าประตูนะครับสภาพพร้อมใช้งานเลยมาให้ลูกค้าได้ชมนะครับเดี๋ยวยังไงผมพาไปลองดูรอบคันก่อนนะครับเดี๋ยวมาสรุปอีกทีท้ายคลิปนะครับบอกเลยว่ารอบนี้นะผมมีส่วนลดราคาพิเศษให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ชมนะครับ ชุดนะครับ แต่งสภาพสวยๆของ ที อาร์ ดี นะครับตัวนี้นะ ปี สองพันแปด ไม่เคยแก๊สรถบ้านแท้นะครับวิ่งสอง อ่าวิ่ง สองแสน นะครับสภาพกิฟเลย เดี๋ยวชมรอบคันก่อนนะครับ สวยๆเลยนะครับผมตัวนี้นะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับชุดแต่ง ที อาร์ ดี กระจังหน้า ที อาร์ ดี ล้อแม็กนะครับจัดการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สวยกิฟนะครับ รอบคัน สวยมากๆ นี่ครับ ไฟท้าย สวย สวยมากๆนะครับ สีขาวเดิมโรงงานนะครับผมตัวนี้นะ ได้ชุดแต่งครบนะครับ สภาพสวยมากนะครับ ไม่เคยแก๊สนะครับผมตัวนี้นะชุดแต่งไฟโปรเจคเตอร์นะครับสวยมากๆนะครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับคันนี้นะ ผมการันตีเลยว่าสวยมากๆนะครับคันนี้นะ เดี๋ยววันนี้นะครับมีราคาพิเศษนะครับ ดูได้เลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ชมนะครับด้านขวานะครับสภาพสวยๆเลย นะครับ รถค่อนข้างที่จะ มีเสน่ห์มากๆนะครับ สีขาวเดิมโรงงานสภาพสวยกิฟ สีสันเต็มร้อย ล้อแม็กยางสวยนะครับ ชุดแต่ง ที อาร์ ดี เลยนะครับ ไฟท้ายตัวนอก นะครับสปอยเลอร์ ที อาร์ ดี ชุดแต่งครบนะครับ ท้ายหล่อๆเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ สวยกิบเลยนะครับ สีสันเงางามสวยงามนะครับตัวนี้ หล่อมากๆ ไม่ผิดหวังนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ครับแผงข้าง สวยมากๆนะครับเบาะ บอกว่าสวยมากๆนะครับเป็นเบาะเดิมนะครับ หนังฟูๆแน่นๆนะครับสวยจริงๆครับผมตัวนี้นะ ใหม่มากนะแสงสะท้อนนะครับตัวนี้นะ เงาฉ่ำเลยนะครับเบาะทุกอย่างสวยสมบูรณ์มากๆนะครับเนี่ยครับ ให้ชมเลยนะครับ ค่อนข้างจะสวยมากๆเลยนะครับผมตัวนี้นะ พร้อมใช้งานนะครับรถสภาพนี้โอเคครับภายในสวยนะครับกิฟเลยนะครับผมแผงข้างประตูนะครับเป็นหนังนะครับไม่มีขาดเสียหายนะครับเบาะนะครับการันตีว่าเป็นเบาะหนังแท้นะครับผมตัวนี้นะหนังแท้นะ แน่นๆฟูๆนะครับเบาะไม่มีขาดไม่มียุบเลยสภาพผมตีให้เกือบเต็มร้อยเลยนะเบาะนะครับใหม่มากนะครับกิฟเลยนะครับผม นี่ครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับทุกอย่างสวยมากพวงมาลัยโมโม่นะครับจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับสภาพสวยมากๆนะครับ เบาะใหม่มากๆนะครับการันตีเลยว่าใหม่มากๆนะครับคอนโซลนะครับสวยกิฟ นะครับจอเปลี่ยนเป็นจอ Android ให้เรียบร้อยนะครับดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับ กล้องนะครับมีกล้องหน้ากันนะครับสภาพ ครบจบๆทุกอย่างนะครับผม เดี๋ยวให้ชมนะครับ ด้านหน้าห้องเครื่องเลยนะครับสภาพสวยๆหล่อๆเลยครับด้านหน้านะ ดูนะครับกันชนแต่งนะครับผมบอกเลยชุดแต่งสวยมากๆนะครับกระจังหน้าแต่ง ที อาร์ ดี สวยกิฟไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับสปอตไลท์ครบ นะครับ เครื่องนะครับนี่ให้ดูเครื่องนะครับ นี่ครับเดิมๆนะครับซ้าย ขวาเดิมๆนะครับ เครื่องให้นะครับสวยๆแห้งๆไม่เคยแก๊สนะครับตัวนี้นะครับมีค้ำโช้คให้นะครับหนึ่งตัวนะครับค้ำโช้คของ Yaris ตรง รุ่นเลยนะครับผมตัวนี้นะ สวยกิ๊บเลยฝานี่เป็นฝาเดิมนะครับเดิมตัวนี้อาจจะมี แผ่นกันความร้อนอาจจะมีคราบนิดหน่อยนะครับเพราะอยู่ใต้ฝากระโปรงนะครับแต่ไม่มีผลนะครับตัวนี้นะสวยๆเลย นะครับ ให้ชมนะครับ หล่อมากๆไฟโปรเจคเตอร์นะครับทุกอย่างใช้งานได้ครบกิ๊บเลยนะครับ ชุดหล่อมากครับหน้าโลโก้เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นชุดแต่งเรียบร้อยนะครับ โอเคครับนี่นะครับ ให้ชมนะครับด้านท้าย สวยมากๆนะครับท่อตัวนี้เป็นท่อคู่นะครับ สวยมากเลยครับผมบอกเลยย้ำนะครับ รับกับสเกิร์ตท้ายนะครับเป็นสเกิร์ตตัวแต่ง ที อาร์ ดี นะครับตัวนี้นะสวยมากๆนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวให้ชมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีชุดเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้ sub นะครับ ตู้ sub ให้ประมาณ สิบสอง นิ้วนะครับหนึ่งดอกนะ สวยกิ๊บนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบเนี่ยครับ อยู่ครบหมดนะครับ ไม่มีอะไรแม่ลงแม่แรงอยู่ครบหมดนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์มากนะครับ อันนี้มีกุด้านท้ายนะครับ กุเก็บเสียงนะครับ เพราะตัวนี้ลูกค้าได้ทำการติดตั้งเครื่องเสียงมานะครับ โอเค ภายในนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเลี่ยมเลยนะครับเบาะหนังกิ๊บตัดแดงโอเคครับ นี่นะครับ ผมขึ้นมานะครับ ภายในรถนะครับ เรียบร้อยแล้วตัวนี้นะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเลยนะครับ เราลองเกียร์เลยดีกว่าครับนะ ตัวนี้นะนี่ครับ ถอยหลังรถถอยได้เลยเคลื่อนตัวได้เลยนะครับ เดินหน้านะครับ เกียร์ดีต้องไปได้เลยนะครับ ตัวนี้นะ โอเคครับ ระบบเกียร์หายห่วงไม่มีรอไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับเปลี่ยน Android ให้เรียบร้อยเป็นจอนะครับเก้านิ้ว Android นะครับครบนะครับ ตัวนี้นะมี tweeter นะครับ ซ้ายขวาชุดแต่งให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยครับโอเคครับ ทุกอย่างสวยมากนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ครบทุกบานนะครับ ซ้ายขวาใช้งานได้หมดนะครับ ตัวนี้นะ เนี่ยครับ ทุกอย่างครบหมดมีกล้องนะครับ หน้าหลังเลยนะครับ ตัวนี้มีกล้องหน้าหลังให้เรียบร้อยนะเนี่ยครับบันทึกหน้าหลังให้เลยนะครับ ตัวนี้นะ โอเคครับ ตัวนี้นะครับ วิ่งแค่สองแสนโลนะครับ ไฟทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับ ไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะแผงข้างประตูอะไรสวยกิ๊บคอนโซลไม่มีปัญหานะครับ ทุกอย่างสวยลงตัวนะครับโทษนะครับ ตัวนี้นะมีปีนะครับ ให้หนึ่งตัวนะครับ เพราะตัวนี้ลูกค้าได้ทำการจัดติดตั้งเครื่องเสียงมาหนึ่งชุด เป็นชุดย่อมๆนะครับ ไว้ฟังสบายๆนะ โอเคครับ ใครที่หาอยู่นะ ไม่ผิดหวังแน่นอน โอเคครับ เดี๋ยวยังไงผมพาไปลองขับนะ เดี๋ยวลอง test ถนนใหญ่ให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวมาสรุปอีกทีท้ายคลิป โอเคครับ นี่นะครับ อ่ากำลังเดินทางนะครับ เอารถลองให้เลยนะครับ ยาวๆนะครับ ตัวนี้นะ รถค่อนข้างจะขับดีมากๆนะครับ ช่วงลงช่วงล่างนุ่มเงียบกริบเลยนะครับ เนี่ย คันนี้ถือว่าขับดีเกียร์เกอร์ตอบสนองดีคันเร่งตอบสนองไวนะครับ สภาพสวยนะครับ พร้อมแถมยังขับดีนะ ตัวนี้นะครับกำลังลองกลับให้เรียบร้อยเลยนะครับร้อยกว่ากิโลนะครับ ตัวนี้นะ วันนี้อาจจะเป็นวันที่ผมกำลังเอารถกลับนะครับ ให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะครับเร็วๆนะ อันนี้ผมลองรถเดินทางไกลให้เลยนะครับ รถถือว่าขับดีมากๆนะครับ เดินทางไกลร้อยกว่ากิโลสบายๆเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมกันอีกทีท้ายคลิปนะครับ โอเคครับ ก็เนี่ยนะครับผมแจ้งรายละเอียดให้ทราบนะ ตัวนี้นะครับเป็นเจ้า Yaris ห้าประตูนะครับ ชุดแต่ง ที อาร์ ดี ครบเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถบ้านนะครับ ไม่เคยติดแก๊สวิ่งอยู่แค่ สองแสนโลนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมคันนี้นะครับผมสีสันนะครับเงางามผมตีให้เต็มร้อยเลยนะครับ สภาพสวยกริบเลยนะครับผมตัวนี้นะภายในเป็นเบาะหนังเดิมๆสภาพสวยมากนะครับโอเคครับก็ตัวนี้นะครับเครื่องเกียร์จบเลยนะครับ ช่วงล่าง ถือว่าดีเลยนะครับผมตัวนี้ลูกค้าเดิมนะครับทำนะครับสตัดปรับเกลียวเซ็ตช่วงล่างมาให้เรียบร้อยนะครับทรงกำลังสวยเลยนะครับ ตัวนี้นะเครื่องเกียร์จบนะครับ ผมบอกเลยภาษีต่อให้เรียบร้อยนะเป็นปี หกเก้า ปีหน้าเลยนะครับคันนี้นะครับมีชุดเครื่องเสียงให้ หนึ่ง ชุดนะครับ มีตู้ sub นะครับ pre power ครบเลย จอนะครับเปลี่ยนเป็นจอนะครับ Android ให้เรียบร้อยนะครับครับ ดูหนังฟังเพลงได้สบายเลย มีกล้องนะครับหน้าหลังให้เรียบร้อยครบชุดเลยนะครับ คันนี้นะผมไฟหน้านะครับ เปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์ให้นะครับ ไฟท้ายเปลี่ยนเป็นตัวนอกให้เรียบร้อยนะ โอเคครับก็ตัวนี้นะครับผมนะครับลดราคาพิเศษให้วันนี้นะครับมีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ
ราคานี้ผมบอกเลยนะ ลูกค้าซื้อไปนะไม่ต้องทำอะไรเลยนะ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ คันนี้นะครับ นานๆนะครับ จะมีเข้ามานะครับ สภาพชุดแต่ง ที อาร์ ดี ครบๆอย่างนี้นะ ผมบอกเลยว่าหายากมากๆนะ รถคันนี้นะครับเป็นรถที่ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าขับขี่ดีนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ตัวนี้ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับ ให้ลูกค้ามาลองชมได้นะครับ ที่สมุทรปราการเทพารักษ์หรือไม่สะดวกมานะครับ ผมมีบริการนะครับจัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ผมมีนะครับ กรณีเก็บเงินปลายทางให้ลูกค้าโทรมาสอบถามรายละเอียดให้นะ เพราะตัวนี้นะครับผมมีร้านเดียวนะครับที่ให้เก็บเงินปลายทางลูกค้าได้นะครับ ตัวนี้นะครับลดราคาเหลือแค่
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ
นี้บอกเลยไม่ต้องคิดนานนะครับ สวยกริบแน่นอน ยังไงผมฝากคันนี้ด้วยนะครับ เจ้า Yaris นะครับ ชุดแต่ง ที อาร์ ดี ครบเซตเลยนะครับ สวยๆ หล่อมากๆ โอเคครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ